สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเขาสู่ช่องคุณยายเล็กคือเก่าเด้อจ้า นี่มาหาหน่อไม้ไปเสริมจ้า นี่นี่ นี่ออกดีดี นี่
โอ้ยเห็นจัง
เดี๋ยว เดี๋ยวนาเรียมมาซับเอาเพีย เอามีดมานี่ที่เฮ็ดให้เบิ้งมีดเฮ็ดจ้อจ้อเข้าไป เอ๊ะ เอ๊ะ
หน่อไม้ยังสวยเลย เอาไปเสริมกินกับแจ่วบักพริกดิบ
อืมเพียเพียเพีย พี่อีกพี่อีก
เกิดดีเนาะ
อืมเกิดดีเฮาซับแห่งเกิดดีเด้เนาะ
แมน
อืม
ขันมันสับมันก็จังซี่ละมันขันโคน
เนี่ยมาดึงออกเบิ่งด้วยไอ้ยายนางมาดึงซอยนั่นเห็นบ่ดึง ดึงอันอันกออันตายมันออก ตะกี้แน่นติ๊บเลย
นะ นี่นะ เอามันขึ้นกัน
ต้นตายนี่ก็ล้ำตายมันยังหลายได้นี่
แม่น
แน่นติ๊บเลย
มันก็แม่นแล้ว
แม่สุคอยมาดึงออกซอยต้นเล็กนี่นะแม่มันตายเนี่ยกองกองอยู่นี่
นี่ไผ่ยักษ์ได้นี่นาเลียม
ฮะ
ไผ่ยักษ์เที่ยมาปลูกซี่ซี่กอซี่ต้น
ไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์หมูน้อยใหญ่น่ะ
หมูใหญ่ๆนั่นน่ะนั่นน่ะ
ยังว่าเอาน้อยน้อยมาปลูก
เออหมูหมูรับใหญ่ๆแหม
แก่
หมูรับใหญ่ๆน่ะได้มาสี่ต้น สั่งในเฟซเนี่ยละโลดอ่ะ
เออ
สั่งในเฟซ
ก็ตั้งโอ้ยมันมีที่อยู่ปลูกรถ
อย่างแล้วไง
สาพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้บ่ทันได้ดีแล้วเด้ ตัดสินใจว่า
นี่
สิให้เขามาจก เอาดินนี้หรือสิเอาดินข้างนอก เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์ วนของแล้วนั่น เพิ่มทรัพย์
เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์ เพิ่มวันเดี เพิ่มทรัพย์
ผู้ใดมาตั้งซื้อเพิ่มทรัพย์ <laughs> บางเนต้นตัว
ไปเลี้ยงยากก็ไปแห้งเราไปสั่งซื้อมวนแล้วเนาะ คนบ่เคยเลี้ยง
ลูกมันซื้อโพท้องอีกต่างหากได้นี่ ปุ่นเลาะไปทั้งปุ่นนาเลี่ยม เอาไปเป็นเสริมโลด เป็นแกงไปแกง ไปแกงน้ำ
ไม่เห็นนี่ย้ายทั้งนี้
เห็น มันขึ้นนั่นล่ะ
ลงยังไปกับเบิ้งให้เนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนจ้าสวัสดีค่ะ
เก็บบางหันได้อยู่นะ เจาะ